สวัสดีค่ะ กลับมาพบข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นปรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นเวลาที่1ค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำค่ะปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ในส่วนของภาคใต้ค่ะยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางค่ะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยค่ะ ดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาตี 9:40 ค่ะตรวจพบเมฆมากค่ะปกคลุมบริเวณอ่าวไทยค่ะ ดูเรดาร์ชุมพรเวลาตี 10ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณชายฝั่งของประเทศเมียนมาค่ะแนวโน้มการเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งค่ะ ส่วนเรดาร์สทิงปลาเวลาตี 10ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังค่ะแนวโน้มก็จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชและค่ะบริเวณจังหวัดปัตตานีในเวลาต่อไปค่ะส่วนกลุ่มฝนบริเวณอ่าวไทยค่ะแนวโน้มการเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนตัวออกจากฝั่งค่ะ ดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ 36.9 องศาเซลเซียสที่อำเภอสะเดาจังหวัด Songkhla ค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ 24.2 องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัด Songkhla เช่นเดียวกันค่ะ มาดูรายงานปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าของเล็กว่าค่ะจนถึงเวลา 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะโดยวัดฝนสูงสุดค่ะได้ 34.6 องศามิลลิเมตรค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะมาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ของพื้นที่ค่ะส่วนมากจะอยู่ในช่วงบ่ายระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะมาดูเป็นรายจังหวัดค่ะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบชุมพรค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่ค่ะโดยจังหวัดประจวบค่ะจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาสค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ของพื้นที่ค่ะโดยบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช Songkhla ปัตตานีและกะยะลาค่ะจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง 24-27 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะจะอยู่ในช่วง 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือค่ะระมัดระวังการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ก็ให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูการไม้สภาวะอากาศระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 มิถุนายนค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 มิถุนายนค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 เช่นเดียวกันค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30 ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน